โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม คณะผู้จัดทำมีดังนี้ เด็กหญิงบุษยรินทร์ ธนันนคพันธ์ เด็กหญิงปรวีสังหารภพ และเด็กหญิงสิริพัฒน์สอนจันทร์พิรม ที่ปรึกษาโครงงานคุณครูพนิพาเชื้อสิงห์ ภูมิใจนำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของด้วงสาคู ผู้ศึกษาเล็งเห็นสภาวะในปัจจุบันที่ขยะมีมากจนล้นและมีกลิ่นเหม็นเน่า โดยเฉพาะขยะที่เป็นเศษพืชผัก ผู้ศึกษาจึงสนใจสัตว์ที่ช่วยในการย่อยสลายเศษพืชผัก เพื่อช่วยลดขยะที่เป็นเศษพืชผัก เราสนใจศึกษาหนอนแม่โจ้ ไส้เดือน ด้วงสาคู ในการกำจัดเศษพืชผัก จากการศึกษาค้นคว้า พบว่าหนอนจากด้วงสาคูมีโปรตีนสูงและสามารถนำมาเป็นอาหารให้มนุษย์ได้ เราจึงสนใจอาหารที่ใช้เลี้ยงด้วงสาคูให้มีโปรตีนและคุณค่า แล้วนำมาแปรรูปโดยการทำเป็นข้าวเกรียบ
จุดประสงค์ในการทำโครงงาน 1. เพื่อศึกษาชนิดของสัตว์ที่มีผลต่อการย่อยสลายของเศษผัก
2. เพื่อศึกษาชนิดของอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของด้วงสาคู 3. เพื่อศึกษาชนิดของอาหารที่มีค่า pH ความชื้นและอุณหภูมิต่างกัน ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของด้วงสาคู 4. เพื่อศึกษาชนิดของอาหารเสริมจากโปรตีนที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของด้วงสาคู 5. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบโปรตีนจากด้วงสาคูสดและข้าวเกรียบด้วงสาคูแต่ละสูตร 6. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการทานข้าวเกรียบจากด้วงสาคูแต่ละสูตร
โดยมีวัฏจักรของด้วงสาคู เริ่มจากตัวเต็มวัยที่ทำการปฏิสนธิกันเป็นเวลา 3 วัน หลังจากวางไข่ ไข่จะเข้าสู่ระยะตัวหนอน 35-45 วัน และเข้าสู่ระยะดักแด้ โดยใช้ใยมะพร้าวเป็นเวลา 25-35 วัน จากนั้นจะเข้าสู่ระยะตัวเต็มวัย 90-180 วัน
จึงได้ศึกษาการย่อยสลายของสัตว์แต่ละชนิด โดยนำเศษผักมาทดสอบการย่อยสลายของไส้เดือน หนอนแม่โจ้ และด้วงสาคู ศึกษาระยะเวลา 30 วัน พบว่าด้วงสาคูสามารถย่อยสลายได้ดีที่สุด คิดเป็นร้อยละ 63 จึงได้นำสัตว์จากตอนที่ 1 ที่ดีที่สุด คือด้วงสาคู มาศึกษาชนิดของอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโต โดยนำด้วงสาคูมาเลี้ยงในอาหารแต่ละชนิดได้แก่ ฟักทอง มันสำปะหลัง มะละกอสุก และหน่อไม้ ศึกษาเป็นระยะเวลา 30 วัน พบว่าด้วงสาคูที่มีมวลเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือด้วงสาคูที่เลี้ยงในฟักทอง
จึงได้นำฟักทองมาศึกษาในอาหารเสริมจากพืชแต่ละชนิดที่มีค่า pH ต่างกันดังนี้ กรดอะซิติก pH เท่ากับ 1 มะนาว pH เท่ากับ 2 กระเจี๊ยบ pH เท่ากับ 3 ผักติ้ว pH เท่ากับ 4 ตะไคร้ pH เท่ากับ 5 แครอท pH เท่ากับ 6 น้ำ pH เท่ากับ 7 ขมิ้นชัน pH เท่ากับ 8 ดอกอัญชัน pH เท่ากับ 9 ผงเถ้าจากเปลือกมังคุด pH เท่ากับ 10 ผงเถ้าจากเปลือกกล้วย pH เท่ากับ 11 ผงเถ้าจากเปลือกใบไผ่ pH เท่ากับ 12 ผงเถ้าจากใบขี้เหล็ก pH เท่ากับ 13 และน้ำปูนใส pH เท่ากับ 14 ศึกษาเป็นระยะเวลา 30 วัน พบว่าด้วงสาคูที่มีมวลเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือด้วงสาคูที่เลี้ยงใน pH 8 ขมิ้นชัน และด้วงสาคูเติบโตได้ดีที่สุดในความชื้นสัมพัทธ์ RH เท่ากับ 82-83% และอุณหภูมิ 33 องศาเซลเซียส หลังจากทราบว่าด้วงสาคูเติบโตได้ดีที่สุดในอาหารเสริมที่มีค่า pH 8 ขมิ้นชัน จึงได้นำด้วงสาคู ฟักทอง ขมิ้นชันมาศึกษาเพื่อเพิ่มโปรตีนให้ด้วงสาคูจากถั่วแต่ละชนิด ได้แก่กากถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วเขียว และถั่วลิสง ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของด้วงสาคู โดยการนำถั่วต่างชนิดกันมาบดผสมรวมกับรำและเทลงไปในกล่อง ใส่กล้วยที่หั่นไว้ลงไปในกล่อง และนำด้วงสาคูมาชั่งมวลก่อนใส่ลงไปในกล่อง โดยศึกษาและสังเกตมวลของด้วงสาคูที่เพิ่มขึ้นเป็นเวลา 30 วัน โดยด้วงสาคูที่มีมวลเพิ่มขึ้นมากที่สุด คือด้วงสาคูที่เลี้ยงในกากถั่วเหลือง
หลังจากนั้นนำอาหารที่ดีที่สุดจากแต่ละตอนมาเป็นอาหารของด้วงสาคู แล้วนำด้วงสาคูมาล้างท้องด้วยกล้วยและมะพร้าวขูดแบบสด นำด้วงที่ล้างท้องด้วยกล้วย มะพร้าวขูดที่ต้มแล้ว มาแช่แข็ง แล้วนำมาทดสอบเปรียบเทียบโปรตีนโดยใช้ไบยูเรต สังเกตเปรียบเทียบสีของโปรตีนกับไข่ขาว จากนั้นนำด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยกล้วย มะพร้าวขูดที่ต้มแล้วแช่แข็ง และไม่ได้ล้างท้อง มาทำข้าวเกรียบแต่ละสูตร ได้แก่ ข้าวเกรียบที่ล้างท้องด้วยมะพร้าว ข้าวเกรียบที่ล้างท้องด้วยกล้วย พบว่าโปรตีนที่มีความใกล้เคียงกับไข่ขาวมากที่สุดคือ ด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยกล้วยที่ต้มแล้วแช่แข็ง และพบว่าข้าวเกรียบที่มีโปรตีนใกล้เคียงกับไข่ขาวและข้าวเกรียบปลา 80% จากท้องตลาดคือ ข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยกล้วย จึงได้นำข้าวเกรียบแต่ละสูตรมาศึกษาความพึงพอใจ โดยคนทั่วไป นักเรียน และครู ให้คะแนนความพึงพอใจ สี กลิ่น รสชาติ และความสวยงาม
ว่าข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่มีสีน่ารับประทานที่สุดคือข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยมะพร้าว ข้าวเกรียบที่มีรสชาติดีที่สุดคือข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยมะพร้าว ข้าวเกรียบที่มีความสวยงามมากที่สุดคือข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยมะพร้าว 1. มวลของสัตว์ที่เพิ่มขึ้นจากการย่อยสลายของเศษผักมากที่สุดได้แก่ด้วงสาคู คิดเป็นร้อยละ 63 2. มวลของด้วงสาคูในอาหารแต่ละชนิดที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดได้แก่ฟักทองมีมวล 6.1 กรัม 3. มวลของด้วงสาคูที่เลี้ยงด้วยอาหารเสริมที่มีค่า pH 1-14 มากที่สุดได้แก่ pH 8 ขมิ้นชัน 4. มวลของด้วงสาคูในอาหารเสริมจากโปรตีนแต่ละชนิดที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดได้แก่กากถั่วเหลืองมีมวลเพิ่มขึ้น 7.1 กรัม 5. โปรตีนจากข้าวเกรียบโดยเปรียบเทียบเรียงลำดับโปรตีนจากไข่ขาวดิบมากที่สุด ได้แก่ข้าวเกรียบจากด้วงสาคูล้างท้องด้วยกล้วยที่ต้มแล้วแช่แข็ง คิดเป็นร้อยละ 29 ใกล้เคียงกับข้าวเกรียบปลาจากท้องตลาด
6. ข้าวเกรียบที่ดีที่สุดคือข้าวเกรียบจากด้วงสาคูที่ล้างท้องด้วยมะพร้าว
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การร่วมแรงร่วมใจในการทำโครงงานให้สำเร็จลุล่วง ขอขอบพระคุณพ่อแม่ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์ที่ให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำและคอยให้กำลังใจในการทำโครงงานครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติรับชมรับฟังขอบคุณค่ะ